ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมนะ ฝากด้วยนะจะแสน sub แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปดูเกมกันต่อนะวันนี้อยู่กับเจ้ารถเกี่ยวหันษาเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยเอ้ยรถเกี่ยวบ้าบออะไรเนี่ยไปดูเกมกัน รถเกี่ยวหันษานะครับโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนละกันเอากล้องกูหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย เชี่ยอยู่ดีกล้องก็หาย <laughs> เราเล่นเราเล่นเมื่อวานเราไปถ่ายอะไรเล่นๆนะผมนะก็เดี๋ยวเราจะทำการช่วยเจ้ารถเกี่ยวคันนี้กันต่อนะครับผมก็โดยที่ ผมมองว่า ถ้าเราเอ่อ ถ้าเราถอยเลยเนี่ย มันจะได้หรือเปล่า เฮ้ยมันขยับอยู่ไอ้เหี้ยมึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยทีอย่างเงี้ยแรงทีอย่างนั้นเอาช้าชิบหายเลยบ้า เออผมว่าไม่น่าขึ้นนะ นะครับผมตรงคงต้องเอา อ่าเอารู้สึกว่าคงต้องเอาอ่าหางลงแล้วก็ถอยนะครับผมนะ ถอยเลยละกัน ถอยเลยละกันเนาะ เฮ้ยเชี่ยมีมีมีนี่ด้วยเดี๋ยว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  โอเคถอย นะครับผมเดจากคลิปที่แล้วเราย้ายมานะผมเดี๋ยวคลิปนี้ย้ายกันต่อนะครับก็คลิปที่แล้วเราย้ายมาเรามาเอ่อหลงกลในบ่อนี่นะครับผมนะ อ่าในเมื่อถอยเวลาเราก็เดินหน้าเลยละกันเนาะเดินหน้าเลยละกันดิอ่าเดินหน้าก็เรียบร้อยดิ อ่าถอยได้ถอยได้ไอ้เหี้ยถอยมันชนตอไม้ชิบหายแล้ว เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ยคุณดูเอาไงดีเนี่ย เฮ้ยเอาไงดี <laughs> มึงมิดหัวเลยวะเนี่ยโอ้ย มิดหัวกันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหงานใหญ่งานยักษ์นะครับผม เฮ้ยมันมันติดต่อไม้ใช่ปะโอ้โห อ่าผมรู้แล้วผมรู้แล้วเราต้องเดินหน้าแล้วก็ไปต่อฝั่งนู้นนะครับผมนะไปต่อฝั่งนู้นเด้คนฉลาดสองศูนย์สองศูนย์นะครับผมนะ นี่มันปีไหนแล้ววะเนี่ย นี่ไงถอยได้นี่ไงถอยได้ถอยได้เราก็ถอยไปเลยนี่ถอยได้เราก็ถอยไปเลยเราเราอย่าไปเกรงเราอย่าไปกลัวเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะ อ่า ถอยอ่ะถอยได้ถอยได้ถอยได้มันก็ติดอ่ะเออ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อืมไม่ได้แดก เออ เออเดี๋ยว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 พี่เรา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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่เราพี่เราพี่เราหักคืนหักคืนพี่เราแล้วบ่อในนี้มันมีอะไรเนี่ย อุ้ยแล้วเราจะเอามาช่วยยังไงวะเนี่ยแล้วเราจะเอาอะไรมาช่วยวะเนี่ยอันนี้ไงไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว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 เออเออดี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 โอ้โห ขึ้นสักที เดี๋ยวเราต้องไปต่อฝั่งนู้นนะทุกคนนะ อ๋อโอ้ชิดชนต้นไม้โอ้โหต้นไม้อย่างใหญ่มึงจะไปชนได้เนาะลูกพี่ มันลื่นมากเลยนะคนมันลื่นมากลื่นจัดเลยอะ ลื่นจัดเลย ลื่นจัดลื่นจัดนะผมลื่นจัดว้า
ไม่ได้แดกกูหรอก
อย่าไปตกบ่อเก่านะพี่นะอย่าไปหากินบ่อเก่านะครับ อ่ามึงมันไม่มีแต่เหรอ มันไม่มีแต่ครับรถคันนี้ไม่มีแต่นะครับ เราต้องค่อยๆถอยไปนะทุกคนนะ มาถอยมาถอยมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ถอยมาถอยมา ปึ๊บปึ๊บเออเคสต่อได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาเอ่อหารอบหารอบต่อนะครับผมหารอบต่อละกันนะครับผม หารอบต่อละกัน <coughs> ถอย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 ไปดิถอยไปดิ ฮึบฮึบ มันไม่ขึ้นในต่อแล้ว แล้วมึงไม่ขึ้นในต่อแล้วโอ้ยนี่ เฮ้ยผมรู้แล้วเราเราต้องชนครับทุกคนครับเราต้องชนครับนี่ เอาชีวิตรอดจากโคลนนะครับผมชนก็ไม่ได้อีกโอ้โห เอาชีวิตรอดจากโคลนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำไงวะเนี่ย กูต้องทำไงเอาเอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ย โอ้โหเออนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 รีบไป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  ไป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 เออนะ ไปเร็ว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  เร็วเร็วเออนั่นแหละโอ้โห สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องเอา หางลงแล้วก็เดี๋ยวเอารถเกี่ยวมาขึ้นนะครับผมตรงนี้น่าจะไปไหวอยู่นะครับ โอ้ยวันนี้อยู่กับคาบูตู้นะครับผมนะ คาบูตู้คูโบต้านะครับผม รถเกี่ยวคูโบต้านะครับนี่คันเล็กๆกระทัดรัด คูโบต้านี่มันมันไม่กลัวโคลนนะทุกคนโคลน โคลนคืออะไรแค่นั้นแหละเออเดี๋ยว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 มึงทำไมมึงยกล้ออย่างนี้เดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยเออลงไปดิ โอ้โหเยี่ยนน่ากลัวชิบหายเลยทำไมมันยกล้ออย่างนี้วะเนี่ย เออ เฮ้ยนี่เราต้องมาถ่วงหน้าหน้าไว้นะทุกคนนะ ปึ๊บโอเคถ่วงหน้าหน้าไว้นะครับแล้วก็ไปกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า โอ้โห มันติดที่อะไรอีกวะเนี่ยโอ้โห มันติดอะไรอีกวะเนี่ย ไปไปกันเลยว้า เอออ่ะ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 ไปกันเลย อ่าฮะฮะ เฮ้ยในเมื่อมันยังอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรในเมื่อมันยังมายังไม่ได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ตัวช่วยละกันเนาะนี่ไปกันเลยอีแตนอีแตนซิ่ง ไปกันเลยนะครับผมนะ ถ้าคันนี้ไม่ได้เดี๋ยวคันหน้าคันคันนั้นไปต่อนะครับผมเดี๋ยวคันนั้นไปต่อ ไปกันเลยอีแตนซิ่งไปกันเลยจ้านู่นแบบวิ่งตรงยาวไปนู่นอ่ะนู่นนู่นนู่นเห็นเลยนู่นเห็นรถคูต้าจอดอยู่ไกลๆนู่นอ่ะนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคันนี้ไปช่วยนะครับผมเป็นตัวช่วยวิเศษนะครับผม แล้วกูจะ ประเด็นเลยคือกูจะลงทางไหนอ๋อนี่ไงนี่มีทางลงอยู่ อ๋อ มีทางลงอยู่ว้าว โอ้โหผมนึกว่าไม่มีทางนะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นไว้ ไปกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปนะทุกคนนะเราต้องอ้อมไปฝั่งนี้ว่ะทุกคน ไปต้องอ้อมไปฝั่งนี้กันเลยไปกันเลยจ้า แล้วนี่ซอยไปหรือเปล่า ซอยอย่าตันนะครับ ซอยอย่าตันนะครับเฮ้ยคือโคลนแบบนี้มันน่าแบบเอ่อใช้ในการไอ้นี่มากเลยเนาะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออตรงนี้น่าจะเป็นซอยตันว่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นซอยตันเพราะฉะนั้นเราต้องเหยียบข้าวทุกคนครับอ่าไม่เป็นไรหรอกอ่าเหยียบไปเลย มันไม่พังหรอกหรือพังอยู่วะไม่พังนะมัน เพราะว่าไม่ไม่ได้ตั้งค่ายมันพังนะทุกคนนะไม่ได้ตั้งค่ายมันพังมันก็ไม่พังนะครับ เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวมาดูกันมาดูกัน มาดูกันเลยมาดูกันฮ่า นี่ตรงนี้ก็โคลนโอ้โห โคลนลองใส่เกียร์สโลนะก็นะอู้ล้อหลังแม่งมิดเลยอะ รั่วโอ้โหถ้าของจริงผมว่าน่าจะวิ่งไปไม่ได้อะ อันนี้มันของปลอมเนาะนะผมนะของปลอมก็วิ่งได้สบายนะครับผม เออ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไปกันเลยไปกันเลย มาลูกพี่เดี๋ยวผมต่อเองลูกพี่เออหลบไปลูกพี่หลบไปเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยนี้หลบก่อนอ่า ให้ดับเครื่องวะเนี่ยหลบไปหลบไปลูกพี่หลบไป เดี๋ยวผมเองนะแค่นั้นแหละ ผมเอง เออมาเดี๋ยวให้พี่ใหญ่เขาลุยเองนะผมเดี๋ยวให้พี่ใหญ่เขาทำงานเองอย่าไปจ้องแจงอะไรมากมายนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเออแล้วแล้วมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย พี่หล่อ โอ้โห เสียความหล่อหมดมึงอะโอ้โห ดูดูท่าจับแล้วดูท่าจับโอ้โห อยากจะบ้าตาย โอเคครับผมถอยมาเรื่อยๆครับโอ้ ซึ่ง <coughs> ไอ้ข้อต่อมันก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องถอยรถคูโบต้าไปอีกครับผม ถอยรถคูโบต้าไปอีกนะครับผม ปึ๊บปึ๊บอ่าจะได้เกี่ยวไหมวันนี้จะได้เกี่ยวไหม เออมานี้มานี้อ่า ไป น่าจะไปได้แล้วผมหนึ่งสองสามไปแหวนหวาน มอนตู้ ไปดิไปดิ ไปดิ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 นี่ครับอ่า ตัวเครื่องมันไปเอ่อหมุนสายพานนะครับ สายพานแล้วก็หมุนเพลานะครับทุกคนครับ เร่งเครื่องหน่อยดิลูกพี่เอ้ยลูกพี่เป็นเร่งเครื่องมันจะวิ่งได้ไหมล่ะลูกพี่เอ้ยเร่งเครื่องหน่อย เออคันเร่งอะมีไว้ทำไม เออขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อเนี่ยโอ้โห ขับเคลื่อนทั้งล้อล้อหน้าล้อหลังนะทุกคน โอ้โหพวงมาลัยนี่น่าจะแข็งเป๊กอะดูทรงแล้ว โอ้โห โอ้โหลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่เร่งลูกพี่มีคันเร่งไว้ทำไมพี่เอ้ย มึงมีคันเร่งไว้ทำไมนี่ฮัลโหล อันนั้นนั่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 น ไป เย้ย โอ้ยเย้ยมึง ขนาดนี้เลยเหรอวะ ซึ่งเอ่อคือรถเกี่ยวมันมันมันขึ้นไม่ได้นะหลังกระบะตัวนี้มันขึ้นไม่ได้นะมันขึ้นได้แต่เอ่อแมคโครนะครับรถเกี่ยวมันไม่มีแขนมีขาค้ำนะครับผมนะ ในเมื่อมันยังขึ้นไม่ได้ ตัวช่วยอีกหนึ่งคันตามมานะครับผมนะ มา สตาร์ทดิลูกพี่ นั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละที่สังคมเขาต้องการนะเขาต้องการคนแบบนี้นะครับผม นะเขาต้องการแบบนี้นะครับผม ไปกันเลยไปกันเลยสิ นั่นแหละอย่างนั้นแหละไปกันเลยสิ คันนี้มันจะเสียงเบาๆหน่อยนะทุกคนนะเสียงเบาๆมากเลยนะเสียงเบามาก รถคันนี้นะหมายถึงหมายถึงรถคันนี้นะเสียงเบาสั่นๆเลย โอ้กูกูลงกด อู้แต่รายละเอียดยิบย่อย สุดยอดมากเลยนะรถคันนี้นะดูดิ นะครับแต่ข้างหน้ามันก็จะอาจจะจะแปลกๆหน่อยนะครับผมนะ แต่เสียงเบานะ ตรงไหนอะทางลงอะตรงไหนอะ เออไม่มีตรงไหนกูล่อมันตรงนี้แหละเย้ยไปได้โอ้โห ไปได้เฉย ไม่มันไม่มีทางลงก็ลงตรงนี้แหละนะครับผมนะ ไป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 ถ้าคันนี้ไม่ได้นี่ผมก็ น่าจะเออน่าจะพอแล้วนะครับผมนะ เออ คือเราจะย้ายกลับบ้านเราแล้วนะครับผมย้ายกลับบ้านเรานะครับผม สวัสดีครับมาแล้วครับเออลื่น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  ลื่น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 โอ้โหลื่นกล้วย ลื่นกล้วยใช่ปะเนี่ย โอ้โหแรงนะแรงนะคันนี้แรงนะหวังว่าพี่เออพี่จะไว้ใจน้องได้นะน้องนะ หวังว่าพี่จะไว้ใจน้องได้นะ โอ้ยเหี้ยคันนี้แม่งกว่าจะสตาร์ทเครื่องได้เป็นชั่วโมงอ่ะ โอ้ยถ้าไม่ได้อีกตานี้ก็เดี๋ยวเอาเอาแมคโครลงนะโอ้โห โอ้โหดูดูดูแม่งบ่ออย่างลึกเลยเนี่ย ถ้าตกไปนี่เรียบร้อยเลยเนี่ยโอ้โหไหนลงดูบ่อนี้ดิ โอ้โห เนี่ยรอยรถเราลงไปเนี่ยมันลงไปได้ไงเนี่ย โอ้โหอันตรายชิบหายเลย ไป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  ไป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 ไอ้เชี่ยนี่หลบเออไอ้นี่หลบอ่า ไปไปมาเนี่ยไอ้นี่มาเนี่ยเออตัวช่วยรุ่นใหม่นะผม ตัวช่วยตัวใหม่นะ เออ ไอ้ตัวนี้น่าจะแรงแล้วอะไรอะไรดำๆมันหมุนหมุนหมุนเร็วๆนะ นั่นนั่นนั่น เออมานี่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  มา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  ถอยหลังมา ปึ๊บ มามามาเกาะกึ๊บนี่รอยกนิดนึง ไปครับผมชิวๆครับบอกได้เลยว่าชิวมากแล้วโอ้โห มีอะไรที่มันง่ายกว่านี้เปล่ามีอะไรง่ายกว่านี้เปล่าเออ เนี่ยง่ายชิบหายเลยเนี่ย ง่ายมากครับผมง่ายมาก ง่ายจัดโอ้โหดูอะดูอะ ดูอะ ดูดูดูล้อดูล้อหลังมันหมุนครับทุกคนครับดูล้อโอ้โห มันสุดยอดซะเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่าเออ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 อย่าติดดิอย่าติดดิเฮ้ยขายหน้าเขาเฮ้ย ทำไมไม่ <coughs> ข้างหลังมันรู้สึกมันจะหลมๆนะทุกคนนะ หลมๆนะครับนี่ดูดูให้ให้ดูล้อนะให้ดูล้อหลังนะ เงียบโอ้โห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  ไปได้ปะ เอ๊ะรถอะไรมันก็ไม่แรงเท่ารถไถเนาะ รถไถนี่แรงแรงมากเลยนะทุกคน แรงจัดๆเลยนะครับ ปึ๊บโอเค มึงติดอะไรเนี่ยมันขึ้นทางดีเลยโอ้ล้อมันลอยเหรอ ล้อมันลอยเหรอ ใช่ปะ ล้อลอยเหรอ ไหนลองเอาไอ้นี่มา ล้อมันลอยใช่ปะเมื่อกี้อะ มาดูดิมาดูดิลองมาดูดิ ลองมาดูดิลองมาดูดิถอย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  ปึ๊บนะ ไปเลย ไปเลยเย้ นิ่งเปี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย มึงจะนิ่งทำไมเนี่ย ไปก็ต่อดิอย่านิ่งอย่านิ่งเอ้ยโอ้โห ผมขึ้นรถปั๊บเรียบร้อยเลยว่ะขึ้นยกล้อเลยว่ะ ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้เนี่ย เออ ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้เนี่ยโอ้โหดูว่ะ <laughs> ยกล้อเลยเห็นเลยเลยเลยโอ้โหโหดร้ายเกินลูกพี่บางทีโหดร้ายเกิน โอ้โห มึงจะไปได้เป็นชาตินี่เนี่ยโอ้โหไม่มีมีแต่รถไม่แรง เปิดมามาได้มาได้โอเควิ่งมาได้วิ่งมาได้ โอเค ฮู้ เหนื่อยจัง นี่จริงๆนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมคงน่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละ นะครับเพราะว่ามัน อ่า รู้สึกว่าจะยาวนานเหลือเกินนะครับผมนะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันต่อเนาะนะครับผมนะ โอ้ยตายแล้ว เกินมีแต่รถไม่แรงเดี๋ยวผมไปหารถแรงๆมาย้ายดีกว่านะครับ มีแต่รถบ้าบออะไรไม่รู้มันแรงใช่ไหมเลยเนี่ย นะครับผม โอ้โหโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับนี่ก็ ผมปรับไฟให้มันแบบว่า พอดีพอดีนะถ้าเปิดไฟอีกหลอดนึงนี่มันจะแบบสว่างจ้าไปเลยเนาะอันนี้ก็แบบพอดีพอดีพองามนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมอันนี้มดกัดเฮียยุงกัดยงหรือมดก็ไม่รู้นี่ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม